กับเนี่ย เหรอ
โอ้
โอ้โห
เข้าใจดูนั่นนอว่าแล้ว
โอ้
นั่นนอ โอ้ เขาตั้งมาจับมันไงตะกี้เนี่ย
กี่ตัวนั่น รอบนี้1 2 3 4 5 6 7ตัว
ป้อนไปหัน
ป้นแหม
ป้อนไปหันจัดหลายตัว
ป่างามนะครับ กับบัญญัติตีแต่นะครับ มันมีมันดึงมี
โอ้
ป้าเถอะ
โอ้
แสดงว่ามันมี โอ้โหคุณผู้ชม
คือแต่คือว่านั่นคือซ้ายผมก็เอ๊ะมาตรงนี้โอ้พอแล้ว
นะครับ
อันนะคะ
มาแล้วครับ
เสด็จนั่น
ดู หนึ่งตัว เปิดกล้อง สองตัว สาม สี่ ห้า หกเจ็ดครับ เขามาปล่อยกะฮะ
ดูหาไปเลย
เขามาทำบุญนี่กะ กึดพอตอนนั้นผมตั้งแล้วผมกวน กวนยังไงมันก็บ่เข้านะครับแสดงว่า ปลานี่มันรู้ยอครับคุณผู้ชม เราเว้นช่วงยกมานานครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีใครมาทอดแหเขาอาจจะคิดว่ามันบ่มีปลา
แล้วกลัวข้าวมันเน่าหน้ามันขังเอาอุ้งมาแล้ว มาไหม
โอ้ยโอ้ย
มาแล้ว
ถ้าขนาดยกจ้านะ
มันเป็นของเขา นี่ตัวนี้
ไปถนนก่อน
โชว์โชว์
ลุงนะโชว์ลุงก่อน
โชว์ลุง
โอ้ยแค่ออกครับ
จ้าได้ตะลุง เย้
ปลาหลิมครับปลาหลิม
มาแล้ว
ได้แล้วครับต้องปิดงาข้องนะครับ ห้องไว้สำรองน้ำทำนาปังมาได้หรอ
โอ้โอ้โอ้
ตกใจตกอกตกใจ ถ้ามันขึ้นตั้งเนี่ยออกไปแล้วนี่
อืม
วันนี้ม่วนครับวันนี้ม่วน มัน
เจ้านี่
นี่ ตะเพียนแล้วครับปลาปีกครับคุณผู้ชม
อันไหน
ตา
ม่วน
อีกะ ใส่ปลาน้อยกันเนาะ
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้มาจ้องอยู่เพ่เด้อ อืม
อย่างใดนี่มาค้อนกันเพ่หมดนี่
สบายทั้งนั้นเด้อ
โอ้ ปลางามๆฮะปลาโดยเฉพาะตัวนี้นี่
อืม
เนาะพอจุดหางมันนี่ เนาะ งามอ่ะ
อืม
ตัวนี้งามอ่ะ
งามค่ะ
เนาะ
อืม
ใส่ข้องครับ
อืม